เอา สำรวย เฮ็ดหยัง
โอ้ยกำลังสิเฮ็ดเหงื่อ ใส่เบ็ดครับป๋านี่เฮ็ดปอมลอยพร้อมแล้วก็ ตะกั่วนิดนึงเพราะมันจมลงไปปลากินซิดบ๊อบเลยแหล้ว
เหงื่อหยังล่ะ
เหงื่อขนมปังป๋า
โอ้ลงทุนดีเนาะ
ครับ
เอา บอกเจ้าของสาเพิ่นไปล่ะ
หือ
บอกเจ้าของสาเพิ่นไป
บอกกันยัง สาเจ้าของไหม
โอ้สนดอกตี
ครับ นี่แหละว่าสิเอาปลาไปกินซะดอก ซอยดีๆเนื้อ ขาวๆงามๆเนาะ บางเทื่อก็จุ่มน้ำร้อนทกยำเลยนะ แบบแซ่บเด้อ วาซาบิซะก่อนกินคือญี่ปุ่นนี่นะ
โอ้
ตัวยำตัวยำแครอทยำลงไป ผักขึ้นฉ่ายยำน้ำก้อนโอ้ยคักเลยเด้อปลานี่ปลาดิบนี่
ก็หินเนาะ
แม่นครับ
ปลากึบแอ
ถูกต้องนั่นแหละ
เหล้าขาวสลากสีชมพูเนาะ
พูดแล้ว
เออ
<laughs> คือสิได้การแล้วมั้งนี่ เออปลา ได้ไปหัวไปสวนบ่ช่วงนี้
ก็โดนๆไปเท่านึง
ไปได้ฟาดโกใส่เบิดแล้วบ่
ก็เหลืออยู่
เหลืออยู่
ได้ของไหวมานำ
โอ้ยคนมักใส่ฟาดโกคือผมเนาะ
แต่ดิดเผลอเนี่ย
บ่
ติดมือมานำ2 ขวด
พูดน่ะรักของเพิ่นอีก
บ่ได้ลักติดมือ
โอ้ติดมือ เออครับพอดีละ
มีปลาจังแน่อยู่ในสระนี่
ปลานี่บ่
เออ
จักปลามันหลายไหมมันหลายอีหลีได้พุ่นน่ะมันสาบลาบสาบลาบหยาบๆมันสวยมานำน้ำวังฝนหลายๆวังหั่นล่ะมั้งผมว่านี่
ช่วงนี้สิมัน ปลานิลนี่
หือ ปลานิล
กลุ่มนี้ปลาหมอคางดำ
อ๋อมันบ่กินหมู่บ่
บ่ มันน้อยกว่าหมู่ ปลาจระเม็ด ตกทอดมันตะขุน
จระเม็ดพร้อม
แม่นอันนั้น 2,000 โต
ฮะ
ต้องคุณนี่มันปลาคอเด้อกับปลาดุกจุบๆอยู่นี่ปลาคอกับปลาดุกนี่ตัวนี้ก็ 1,500
ปลาคอ 1,500 ปลาดุก จระเม็ด 2,000 ปลานิลเด้
ปลานิลวัง 3,000 นี่ละ
เพราะมันหลายเนาะ <laughs> อัน ปลาคือดุ
ก็บ่รู้จังได๋เนาะสุ ก็เลี้ยงมาตั้งแต่อนุบาลอยู่ในถุงมันพุ่นเนาะ
ว้าย
เหี้ยลางตัวกัดหมู่ยังวะ
เจ้าของบ่
เออ
กัน
เอาอย่าแล่นเร็วหลามันสิล้ม
เจ้าของตัวจริงมา